ป๊า ออนซอน สะออนประเทศไทยเด นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยหลายแท้น้อ ช่วงนี้น้อ บ่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือว่าทางบก ก็หลายแท้หลายว่าจ้า กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่อง YouTube แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า บ่ว่า ทุกคนมื้อนี้แพรวาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอ่า เที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้าเด้อเนาะ ในช่วงนี้ก็ แพรวาแปลกใจหลายนะพ่อแม่พี่น้องว่า อ่า เป็นหยังคือแบบว่า มีตึกแบบริมแม่น้ำแบบใหญ่หลวงขนาดเนาะ แบบเห็นตึกใหญ่ใหญ่เพิ่นคือมักสร้างอยู่แบบว่าใกล้แบบริมน้ำหั้นนะทุกคน แพรวาสงสัยและก็แปลกใจขนาดว่าบ่ย้านแบบว่าอิหยังน้ำซัดหรือว่าน้ำเซาะเนาะ บ้านแพรวาเอิ้นว่าน้ำเซาะเนาะทุกคน น้ำเซาะแบบ อ่า โยดลงมาบ่หรือว่าอิหยังนะทุกคน คือสาวแพรวาสงสัยมากมากเลย อันนี้ก็ ท่าวังหลังเนาะ ก็เลยแบบว่าได้เอาภาพบรรยากาศต่างๆนานาเนาะ มาแบบว่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จ้า นี่เห็นบ่ก็สิบ่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเนาะ หรือว่า ตึก หรือว่าคอนโด หรือว่า อ่า อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง โรงพยาบาลเนาะ หรือว่าเป็นแบบว่า อ่า อ่า โรงงานหรือบริษัทอิหยังต่างต่างเนาะ ก็เป็นหยังซะมาว่ามักอยู่ใกล้ อ่า อ่า ริมน้ำเนาะทุกคน โอ้ ก็มีเรือยอชต์บัดนี้ขับผ่านสาวแพรวานะทุกคนเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่แพรวาต้องได้ อ่า สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามเนาะ ในระหว่างที่ตั้งคำถามสงสัยก็บางครั้งแพรวาก็อาจจะเว้าเรื่องอื่นไปนำ เพราะว่าแพรวาต้องได้มาพากย์เสียงเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนที่นั่ง อ่า นั่ง นั่งเรือเนาะ นั่งเรือก็ ก็เสียงมันดังจ้า แพรวาก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอาเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือเป็นวัดพระเก อ่า บ่แม่นวัดพระแก้วจ้า ต้องขอโทษขออภัย วัดอรุณเนาะจ้าเนาะ ก็สวยสดงดงามหลาย แพรวาก็ จะเห็นในตอนที่แบบว่า ในวัดอรุณนะทุกคน คือนักท่องเที่ยวเพิ่นหลายหลาย เพิ่นมาต่อแถวเนาะ เพื่อที่จะขึ้น ขึ้นเรือเนาะ เพราะว่าแพรวานั่นเป็นคนแรกเลยจ้าที่ได้ขึ้นเรือลำนี้นะ เพราะว่าแพรวานั่น อ่า นั่งจากนนทบุรีเนาะ ก็สินั่งแบบคนแรกเลยจ้าเนี่ย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้าแพรวาก็สินั่งเรือไป อ่า กราบเนาะ หรือว่าไปเที่ยววัดอรุณจ้า แต่ช่วงนี้แพรวาต้อง นั่งไปบ่อนอื่นก่อนจ้า พู้นไปแบบสุดสายเลยจ้า นี่เนาะ ก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศจ้า และสิ่งสำคัญที่สุดที่แพรวาสงสัยอ่ะก็กลับเข้ามาประเด็นเก่าเด้อจ้าเด้อเนาะก่อนที่จะไปประเด็นนี้ก็มาแวะชมนักท่องเที่ยวก่อนเห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องคือหลายมากๆเลยจ้า นี่ก็คือมันเป็นช่วงแบบว่า อ่ายังแบบเช้าๆเนาะก็บ่ค่อยจะปานใดเนี่ย แพรวาแปลกใจตรงที่แบบว่าเป็นหยังเพิ่นคือมีความสามารถแท้นี่เป็นฝีมือของคนไทยเลยบ่เนาะ ของ คนไทยเองแท้บ่เพิ่นคือมีความสามารถที่สร้างอ่ะ สะพานหรือว่าวัดวาอารามเนาะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นตึกบ่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าคอนโดหรือว่าอ่า โรงงานเนาะหรือว่า อ่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าโรงพยาบาลเนาะที่ใหญ่ที่สุดก็คือโรงพยาบาล อ่า ศิริราชบ่ทุกคนเนาะนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่คือเพิ่นสร้างได้จั่งใดแพรวาแปลกใจขนาดเลยสงสัยแรงขนาดได้แต่เก็บไว้ในใจเนาะได้แต่เก็บได้แต่นั่งคิดอยู่แต่ว่าเออคือแบบเออคือเป็นแนวนี้คือสร้างได้จั่งใดคือแบบนั่งคิดคนเดียวว่าโอ้ เฮ็ดได้จั่งใดสร้างได้ยังไงทำได้ยังไงคือแบบ คือแบบคิดอยู่นะทุกคนเนาะก็เลยอยากจะถามพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะก็สิมีตึกนี่โห นั่นเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เนี่ย พู้น แม้แต่คอนโดหรือว่าแม้แต่ตึกหรือว่าหลายหลายชั้นเนาะเป็นสี่ห้าสิบชั้นก็ยังสามารถที่จะอยู่บนน้ำได้ฝีมือคนไทยนี่บ่บ่ธรรมดาจริงๆนะทุกคนบ่ธรรมดาหลายนี่เนาะ นี่จ้ะโอ้ นอกจากมีเรือลำใหญ่ๆสวยๆงามๆวิ่งผ่านเนี่ย โอ้ก็ยังมีตึกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ยังมีสะพานอีกแบบโอ้โฮ สร้างมาตั้งแต่จักยุคจักสมัยเดะเนาะ ผู้อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่พอรู้รายละเอียดก็คอมเมนต์อ่าพูดคุยและก็คอมเมนต์พูดจาเว้าจากัน อ่าแลกเปลี่ยนความคิดให้น้องแพรวาได้รู้นำเด้อจ้าเด้อก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าเนาะเนี่ย ทุกคนเอ้ยพอได้มาเบิ่งภาพบรรยากาศเก่าๆที่น้องแพรวาได้ไปเที่ยวนี่เบิ่งแหมนี่ขนาดบนสะพานนี่ก็ยังแบบว่า อ่าพอลงมาแม่น้ำเนาะพอมองลงข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดพออยู่เราอยู่บนสะพานนี่เราก็แนมเห็นรถคันน้อยน้อยหนึ่ง ทุกคนเพราะว่ามันสูงเนาะแต่มันก็สูงแล้วมันก็ใหญ่เนี่ยโอ้โฮ สุดยอดเลยนะทุกคน แพรวาก็บ่จักจะว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากคำว่าสงสัยแล้วก็แปลกใจขนาดเลย เพิ่นสมามีอ่า ฝีมือเลิศล้ำประเสริฐแท้นะ โอ้โห เห็นบ่พี่น้องพู้น นี่จ้า เนาะ สุดยอดเลยจ้า พู้น ตลอดสุดสายที่แพรวานั่งไปนะพ่อแม่พี่น้องจากอ่า จากอ่า อ่าต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ จากท่าน้ำนนท์ไปยังกระทั่งแบบสุดท่าเรือสายนี้เลยจ้ะ เป็นเรือที่แบบว่ารับผู้โดยสารสูงสุดนะ ประมาณแปดสิบจำนวนเนาะ หรือว่าแปดสิบท่านทุกคน ถ้าว่าแพรวาจื่อผิดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อนี่ คือแบบแพรวานั่งไปแบบเบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ น่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ ก็จะมีแบบว่าตึกใหญ่ๆ สะพานสวยๆ หรือว่าบ้าน บ้าน บ้าน บ้านเรือนเนาะ ที่เพิ่นอยู่ใน อ่า แม่น้ำเนาะทุกคนนี่ คือแบบโอ้ เวลาน้ำมาก็คือสิใช้ชีวิตกันแบบ อ่า ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะ แพรวาก็บ่รู้คือกันนะทุกคน ก็ลองถามเบิ่งได้ก็เก็บความสงสัย และประเด็นสำคัญที่สุดที่แพรวาสงสัยก็คือนี่ล่ะจ้ะ น่ะ ตึกใหญ่ๆสวยๆงามๆเนี่ย อืม โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ บ่น่าล่ะ คนรวยหรือว่าคนที่มีเงินเนาะ หรือว่าคนแบบว่า อ่า สถานะแบบรวยมากๆ สถานะรวยแบบ อ่า พอปานกลาง สถานะแบบรวยพอกินพอใช้ หรือว่าแม้กระทั่ง อ่า คนที่ อ่า สถานะแบบธรรมดานะทุกคน แต่เพิ่นก็ยังแบบว่า เออ อยากจะมีโมเมนต์เนาะ ไปนั่งกินข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชมวิว ชมไฟแสงสี นั่นแหละ แพรวาก็ ก็อยากรู้คือกันว่า อ๋อ เพิ่นสร้างมาแบบนี้เพื่อที่จะให้คนหรือว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและก็ชาวไทยแบบมาเที่ยวชมบ่ แต่ว่าเพิ่นคือสร้างได้ เพิ่นสร้างได้จั่งใด บ่ย้านมันโยดบ่ หรือว่าย้าน บ่ย้านมันถล่มลงมาบ่ทุกคน คือแพรวาก็สงสัยมากมากเลยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า แพรวาก็ได้มาฮอด
ไปค่ะแล้วเราก็
ที่ฮอดทางแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาถึงจุดนี้จนได้นะคะ เพราะว่าแพรวาไม่เคยมา
คลิปนี้นะก็แพรวาก็ได้แต่เก็บความสงสัยเนาะถ้าว่าผิดพลาดแนวใดแพรวาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องบังเอิญว่าตอนที่
สถานีนี้เลย ไม่เคยมาสถานีนี้เลย แล้วไม่เคยนั่งรถไฟฟ้า ไปเซ็นทรัลเวสเกตนะคะทุกคน
แพรวาไปนั้นทุกคนแพรวาน่ะ
ครั้งแรกที่แพรวาได้ไปเซ็นทรัลเวสเกตเนาะกับ
เว้าและทีนี้มันเสียงดังมากนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้องออนน้องบัวนีแล้วแพรวาก็ตัดสินใจ
ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเนาะในคลิปนี้เนาะ
เรียกแท็กซี่ เพราะว่า เออมันมันหลายคนเนาะเราก็คิดว่าเรียกแท็กซี่ดีกว่าแล้ว
ถ้า อ่าผู้ใดที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอ่า
ก็คือมันสะดวกสบายเพราะว่าตอนนั้นแพรวากับน้องๆจะไปเที่ยวหลายที่นะคะ
ถูกใจคลิปนี้แพรวาก็ขอฝาก
แต่อันนี้คือแพรวาจะไปแค่ที่เดียวทุกคนไปแค่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็จะกลับมาเพราะว่า
กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่ต้องพลาดคลิปน้องแพรวาหลายๆเด้อจ้าเด้อแพรวาก็ต้องขอขอบคุณ
แพรวาจะไปซื้อโทรศัพท์เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็ไม่เป็นไร
เอฟซีทุกคนทุกท่านที่
มันเป็นประสบการณ์มันคือการเรียนรู้จ้า
รับชมรับฟังช่องแพรวา
แค่ที่ประเทศไทยสร้างถนนหนทางหรือว่าสร้างไฟ
คนโก้จนจบเด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์เช่นเก่าเช่นเคยจ้า
รถไฟฟ้าให้เราได้ ใช้ ในการเดินทางมันก็สะดวกสบายแล้วทุกคนเนาะแถมบริการก็ดี
แพรวาก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อต้องขอโทษขออภัยที่ต้อง
รู้ว่าผิดก็คือ คือแพรวาก็ไม่ได้ว่าให้พี่เขานะทุกคน
มาพากย์เสียงเอาจ้าขอโทษอีกครั้งจ้า
คือเขาก็คงจะ
ไปแล้วสบายดี
ฟังผิดนั่นแหละหรืออาจจะ
สวัสดีจ้า
กังวล เพราะว่าเขาจะมองแพรวาตลอดเลยว่าแพรวาถ่ายคลิปอะไรถ่ายอะไรเขาก็จะมองเพราะว่าช่วงแรกๆที่แพรวาถ่ายถนนนะเนาะเขาก็จะมองอยู่ค่ะ แต่พอว่า